กับที่ไอ้ดินแดงกระเป๋าดำตายยัง
เฮ้ยวีเอสวีเอสอยู่หน้าเจมเลย
ตรงไหน
ดินแดง
เรียบร้อยรอเลยอะ
วีเอสตาย
เฮ้ย
สวยเจม
จริงป่าวะ
ตกเลือดตายด้วย
จริงจริง
โอ้สไนฟรีป่ะนี่
เก็บเบียร์แล้วถอยออกมาก่อน
ต่อหน้าต่อตา
ตายไปหนึ่งดิกลับมาตายหนึ่ง
มีดิสกลับมา
มันหลุดหรือเปล่า
ดิกลับมาตายสอง
มันหลุด
เฮ้ย
โอ้โหดูเขา
ตายหนึ่งเฮ้ยเจมโดนช่วยหน่อย
ไปหนึ่ง
เฮ้ยใครอยู่หลังเจมมาช่วยด้วยนะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ฝั่งผมอ่ะ เอาไปตายโอ้โห ตายหนึ่ง แฟนแตกสอง สแปรตายสาม ตายเอ้าโอ้โหดู ตายไปดิเหี้ยไอ้เหี้ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย ตาย ตาย
ตาย
โอ้ยมีอีกเหรอ ตาย ดูแล้วนักหมดไอ้เหี้ยแบบ สวยเอาไปไหวเหี้ยใครเนี่ย ตาย ตายสอง เจเข้ามา ตาย ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม คิวบีคิวบีตายตายพี่บอมตายพี่บอม ตายสอง มาทีเข้าหน้าบ้านเข้าช่วยหน่อย ตายหนึ่งตายหนึ่ง อยู่ไหนวะไอ้ตัวนึงอะ ตายสองตายสอง ตัวทีตายสองพี่ การระวัง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เจม ตัวทีนี่มี
ตายหนึ่ง ตายไปตาย อะไรละ ตายหนึ่งตายหนึ่ง เอาตรงนั้นให้ได้ ตาย ตาย ไอ้ตายพี่ เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยฮัลโหล แอลตายหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮัลโหล ตายสอง
เก็บไปไว้เก็บไปไว้เก็บไปไว้
มีโล่ไหมมีโล่ไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งเนินนมตายหนึ่งสไลด์หน้าดีแล้วมั้งน่ะ
เว้ยเอ้ยสไลด์ไม่แตก
ตัวครบตายตัวครบตายหนึ่งแล้ว
ยิงเพื่อนมา
ไม่ตายดันต่อดันต่อ ตายตายสไนตายสไนตาย ดัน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  ชิขวามาโหล ต้องขวาตายตายสี่ เวสเซตไอ้สัส ตายหนึ่ง ตายสอง ตายหนึ่ง ตายสี่ พี่อย่าด่าดิ ตายแปดฮัลโหลบ้านแอลตายแปด ตายเก้า เอตาย ไอ้ไม้ตาย
ในบ้าน
บ้านแอลตายหนึ่ง ตายสามแล้วฮัลโหล ตาย ตายสอง ตายสาม
พี่สี่ครับพี่ พี่สี่ ขอยศนี่ใครอยู่เนี่ย นนท์ ไม่เนียนเลย นนท์ไม่เนียนเลย
โอ้ยโดนหาผม
เยอะปะ ช่วยแล้ว
โอ้ยค้างไอ้เหี้ย
โคตร
ตายหนึ่ง โห โอ้ตาล
โอ้โห ตายแล้ว
ตายหนึ่ง
แตกปะวะ
เฮ้ยตรงตู้ไฟหมดพี่ตู้ไฟหมดตู้ไฟหมด
อุ้ยแม็กจะหมดว่ะ
ยิงตายไปสองตัว
ยิงตายไปหนึ่ง
ตายตาย ตายสอง
กูตายสอง
อูตายหนึ่ง
มีอีก
เหลือหลังอูพี่ ตายพี่ สวย
ไหนวะ
หมดแล้วหมด
เฮ้ยบ้านปองอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อเจอ
ตายหนึ่ง ตายสองอยู่ที่ตาย เซคอนตายเซคอน
เออจริงไหมเนี่ย
มีนะพี่เอส ไอเวทตายพี่
อ้าวเสียจบแล้วไอ้ตาย
ตายสี่ตายสาม
สวย